มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยค่ะ ทอร์นาโดหลายลูกโหมกระหน่ำทั่วทะเลทราย พวกมันกำลังค้นหาตัวฮันเซนอย่างหิวกระหาย เมื่อพายุทอร์นาโดไปถึงเนินทรายแห่งหนึ่ง มันก็ระเบิดขึ้นและก็มีคนคนหนึ่งโผล่ขึ้นมา เขาวิ่งออกไปในทิศตะวันตกในทันที อมิตพุทธ บุตด้าเจ็ดวิญญาณสะบัดผ้าคลุมสีขาวและทอร์นาโดทั้งหมดก็กลับเข้ามาหาตัวเขา เขากลายเป็นเหมือนกับมังกรขณะที่ไล่ตามฮันเซนไป ฮันเซนวิ่งต่อไปข้างหน้าขณะรูปร่างของมังกรเหลืองไล่ตามหลังเขามาติดๆ มันเหมือนกับวังวนสีเหลืองที่ต้องการจะดูดเขาเข้าไป เลือดของฮันเซนเริ่มร้อนแรงขึ้นมา พร้อมกับแสงที่เรืองออกมาจากชุดเกราะมนตราของเขา ฮันเซนดูเหมือนกับนกที่ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อหลีกเลี่ยงพลังของพายุทอร์นาโด บุดด้าเจ็ดวิญญาณพุ่งออกมาจากทอร์นาโดและแทงฝ่ามือใส่ฮันเซน ฝ่ามือนั้นเปลี่ยนเป็นสิงโตคำรามสีทอง ร่างกายของฮันเซนตอบสนองราวกับนกฟีนิกซ์ เขายืมพลังจากอากาศเพื่อเร่งความเร็วขึ้น ร่างกายของเขาเคลื่อนไหวในรูปเสี้ยวพระจันทร์เพื่อหลบการโจมตีของสิงโต บุดด้าเจ็ดวิญญาณดีดนิ้วพร้อมกับปล่อยแสงสีทองออกมา แสงสีทองนั้นเปลี่ยนร่างเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆ และพุ่งเข้าไปโจมตีฮันเซน มันมีทั้งมังกร สิงโต และช้างม้าแมลงหรือแม้แต่ปลา พวกมันแต่ละตัวเป็นสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันออกไป มังกรคือความทรงพลัง สิงโตคือความน่าเกรงขาม แกะคือความไร้ปราณี ช้างคือความแข็งแกร่ง ม้าคือความรวดเร็ว แมลงคือความน่ากลัว ปลาคือพลังจิต พวกมันมีพลังที่แตกต่างกัน แถมพวกมันทั้งหมดก็มีการประสานงานกันอย่างมีประสิทธิภาพ ฮันเซนยืมพลังของรองเท้าเขี้ยวกระต่ายเพื่อให้ความเร็วทัดเทียมกับบุดด้าเจ็ดวิญญาณ แต่เขาก็ไม่กล้าต่อสู้กับบุดด้าเจ็ดวิญญาณแบบตรงๆ มาควิชแข็งแกร่งเกินไปสำหรับฮันเซน ถ้าถูกโจมตีเข้าฮันเซนก็อาจจะตายในทันที บุดด้าเจ็ดวิญญาณ ข้าไม่ได้มีความบาดหมางอะไรกับเจ้า ทำไมเจ้าถึงต้องการจะฆ่าข้า ฮันเซนตะโกนขณะที่พยายามหลบการโจมตีที่เข้ามา ถ้าฮันเซนไม่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมบุดด้าเจ็ดวิญญาณถึงต้องการจะฆ่าเขา มันก็อาจจะเป็นปัญหาต่อเขาในอนาคต ดังนั้นเพื่อจะจัดการกับเรื่องนี้เขาจำเป็นต้องรู้ว่าอะไรที่เป็นต้นเหตุ แต่บุดด้าเจ็ดวิญญาณปฏิเสธที่จะตอบ เขายังคงใช้วิญญาณแสงทั้งเจ็ดโจมตีใส่ฮันเซนต่อไป เมื่อฮันเซนเห็นบุดด้าเจ็ดวิญญาณไม่คิดจะตอบเขาก็พูดต่อ รู้แล้ว เจ้าคงจะรัก Speechless มาก แต่ Speechless หลงรักข้า และนางต้องการจะมีอะไรกับข้า นั่นคือเหตุผลที่เจ้าโกรธอย่างนั้นใช่ไหม ถึงจะพูดแบบนั้นแต่ฮันเซนก็ไม่ได้คิดว่านั่นจะเป็นเหตุผลที่แท้จริง เขาแค่ต้องการจะทำให้อีกฝ่ายยอมพูดออกมา ไฮเออเอาแต่พูดว่าบุดด้าเจ็ดวิญญาณต้องการจะฆ่าเขาเพราะ Speechless แต่มันไม่สมเหตุสมผลในสายตาของฮันเซน ถึงแผนในการล่อลวงของ Speechless จะได้ผลตรงกันข้าม แต่นั่นก็ไม่น่าจะเป็นเหตุที่ทำให้เธอส่งคนมาฆ่าลูกศิษย์ของยอดฝีมือระดับครึ่งเทพ มันต้องมีเหตุผลที่สำคัญกว่านั้นที่ทำให้บุดด้าเจ็ดวิญญาณต้องการจะฆ่าเขา เมื่อบุดด้าเจ็ดวิญญาณได้ยินฮันเซนพูดเขาก็โกรธอย่างมาก หุบปากซะ Speechless ไม่ใช่คนที่เจ้าจะทำให้เสื่อมเสียได้ หลังจากนั้นร่างกายของบุดดาเจ็ดวิญญาณก็ส่องแสงออกมา มือขนาดใหญ่ยักษ์ออกมาจากหลังของเขาและพุ่งเข้าไปหาแฮนเซนตอนนี้ฝ่ามือนั้นปกคลุมทั่วทั้งท้องฟ้าทำให้แฮนเซนรู้ตัวว่าไม่สามารถหลบหลีกจากมันได้ แต่ทันใดนั้นแฮนเซนก็วิ่งเข้าไปตรงหน้าม้าแสง และเมื่อเขาทำอย่างนั้น เขาก็รู้สึกได้ถึงแรงกระแทกที่เข้ามาสู่ตัวของเขา มันส่งเขากระเด็นออกไป แฮนเซนใช้คลื่นหยินหยางเพื่อลดแรงกระแทกและใช้แรงนั้นส่งตัวเองลอยออกไป แฮนเซนเริ่มวิ่งต่อในทันทีขณะที่กระอักเลือดออกมา คู่ต่อสู้ของเขาแข็งแกร่งเกินไป ถึงแม้เขาจะใช้คลื่นหยินหยางช่วยแต่ร่างกายของเขาก็ยังคงได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง ถ้าไม่ใช่เพราะเขาสวมใส่ชุดเกราะระดับมาควิสอยู่ เขาก็คงจะตายไปแล้ว บุดดาเจ็ดวิญญาณไม่สามารถใช้ฝ่ามือบุดดาได้อย่างต่อเนื่อง แสงของเขาเริ่มมัวลงไปขณะที่เขาพยายามจะไล่ฮันเซนต่อ บุดดาเจ็ดวิญญาณ มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะตกหลุมรักใครสักคน Speechless คิดว่าข้าเป็นคนที่หล่อเหลานางต้องการจะอยู่เคียงกับข้า การฆ่าข้าเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์ เพราะข้าจะอยู่ในหัวใจของ Speechless เสมอ นางจะไม่มีวันลืมเลือนข้า แฮนเซนพูดขณะที่วิ่งหนี แฮนเซนไม่สามารถเอาชนะบุดดาเจ็ดวิญญาณได้ แต่ถ้าเขาสามารถทำให้อีกฝ่ายโกรธจนเสียการควบคุมไปบ้าง บางทีมันก็อาจจะเป็นโอกาสที่เขาจะรอดไปได้ สีหน้าของบุดดาเจ็ดวิญญาณเปลี่ยนเป็นสีเขียว เขาตะโกนขึ้นมา หุบปาก อย่าได้พูดถึงนางแบบนั้นต่อหน้าข้า เมื่อเห็นว่าบุดดาเจ็ดวิญญาณห่วงใยเกี่ยวกับ Speechless แฮนเซนก็รู้สึกดีใจ เขาจำเป็นต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้อยู่รอด ดังนั้นเขาจึงพูดต่อ Speechless และข้าหลงรักกัน นางได้พูดถึงเจ้ากับข้าด้วย นางบอกว่าเจ้าเป็นคนดี แต่เจ้าเป็นคนที่น่าเบื่อมาก เจ้าไม่รู้วิธีที่จะปฏิบัติต่อผู้หญิงคนหนึ่ง เจ้าไม่กล้าแม้แต่จะสัมผัสปลายนิ้วของนาง เจ้ามันไม่ใช่ลูกผู้ชายตัวจริง บุดดาเจ็ดวิญญาณไม่ตอบอะไรกลับมา เขายังคงพยายามโจมตีใส่ฮันเซนอย่างบ้าคลั่ง แต่ฮันเซนทิ้งห่างบุดดาเจ็ดวิญญาณได้พอสมควร หลังจากแรงกระแทกก่อนหน้านี้ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้อยู่ใกล้กันมากนัก ซึ่งนั่นทำให้ฮันเซนสามารถหลบทุกการโจมตีที่เข้ามาได้ เมื่อบุดดาเจ็ดวิญญาณรู้ว่าเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์เขาก็หยุดการโจมตีและใช้พลังในการไล่ตามฮันเซนแทน ด้วยการทำแบบนั้น มันก็ทำให้เขาสามารถเข้าใกล้ฮันเซนขึ้นเรื่อยๆ หมอนี่น่ารำคาญจริงๆ ฮันเซนยังคงกระอักเลือดออกมา แต่ยังดีที่เขามีเลือดกลายพันธุ์ทำให้เขาไม่ได้สูญเสียเลือดมากจนเกินไป บุดดาเจ็ดวิญญาณ เจ้าควรจะซื่อตรงมากกว่านี้ ข้าเพียงแค่ใช้ความพยายามแค่นิดเดียวก็ทำให้นางตกหลุมรักข้า ข้าสัมผัสร่างกายทั่วร่างของนาง แต่เจ้าจะไม่กล้าแม้แต่จะสัมผัสปลายนิ้วของนาง เจ้าเป็นผู้ชายที่น่าเศร้า ขณะที่ยั่วยุบุดดาเจ็ดวิญญาณฮันเซนก็พยายามคิดหาวิธีที่จะรอดไปจากสถานการณ์นี้ หุบปาก บุดดาเจ็ดวิญญาณโกรธจัด ครั้งนี้เขาไม่ได้โจมตีด้วยวิญญาณแสงอีก เขาเพียงแค่นำค้องอันนึงออกมา เมื่อเขาตีใส่มันฮันเซนก็รู้สึกได้ยินเสียงดังก้องของฟ้าร้องในหัวใจของเขา ฮันเซนรู้สึกได้ถึงกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวเขา เขากระอักเลือดออกมามากขึ้นและเกือบจะล้มลงไป บุดด้าเจ็ดวิญญาณรีบวิ่งเข้ามาหาฮันเซนเขาต้องการจะฆ่าฮันเซนในทันทีที่ล้มลงไป แต่ฮันเซนเพียงแค่โซเซนิดหน่อยเท่านั้น แถมความเร็วของฮันเซนก็ไม่ได้ลดไปเช่นเดียวกัน ขณะที่ยังวิ่งต่อไปข้างหน้าบุดด้าเจ็ดวิญญาณขมวดคิ้ว เขาใช้ฝ่ามือตีใส่ค้องไม้อีกครั้ง คลิง เสียงฟ้าร้องดังขึ้นในหัวใจของฮันเซนราวกับว่ามันสามารถทำลายล้างจิตวิญญาณของสิ่งมีชีวิตได้ทุกชนิด แต่ฮันเซนไม่สะทกสะท้านและยังคงวิ่งต่อไปข้างหน้า ในระหว่างที่บุดด้าเจ็ดวิญญาณทำการตีค้องอีกครั้งฮันเซนก็สามารถเพิ่มระยะห่างได้มากขึ้นไปอีก บุดด้าเจ็ดวิญญาณขมวดคิ้วยิ่งกว่าเดิม หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนไปใช้พลังทั้งหมดในการไล่ตามฮันเซนแทน เนื่องจากการยั่วยุของฮันเซนก่อนหน้านี้บุดด้าเจ็ดวิญญาณจึงได้ใช้พลังที่น่ากลัวที่สุดออกมา ซึ่งนั่นทำให้เขาสูญเสียพลังไปมาก และตอนนี้ระยะห่างระหว่างเขาก็มากขึ้นไปอีก เขาจึงไม่ต้องการจะเสี่ยงใช้พลังไปมากกว่านี้ ความเร็วของฮันเซนเป็นผลจากรองเท้าเขี้ยวกระต่ายที่เป็นวิญญาณอสูร ด้วยเหตุนั้นความเร็วของฮันเซนจึงไม่ชะลอลงแม้แต่น้อย ในตอนนี้ฮันเซนถูกบุดด้าเจ็ดวิญญาณโจมตีด้วยพลังเสียงนั้นฮันเซนได้รับบาดเจ็บพอสมควร โชคดีที่เขาเคยฝึกวิชาไฮเปอร์จีโนพลังเสียงมาก่อนในอดีต เขาจึงคุ้นเคยกับพลังของมัน ในตอนที่บุดด้าเจ็ดวิญญาณตีค้อง เขาก็ใช้คลื่นหยินหยางเพื่อถ่ายทอดพลังเสียงของบุดด้าเจ็ดวิญญาณไปสู่ชุดเกราะระดับมาควิสแทน มันจึงดูเหมือนกับว่าเขาไม่ได้รับผลอะไรจากพลังเสียงครั้งที่สองแต่ทว่าชุดเกราะมาควิสนั้นเต็มไปด้วยรอยร้าวและร่างกายของเขาก็ยังได้รับบาดเจ็บ แต่อย่างนั้นฮันเซนก็อดทนต่อมันได้และไม่ชะลอความเร็วลง มันทำให้บุดด้าเจ็ดวิญญาณเชื่อว่าฮันเซนไม่ได้รับความเสียหายจากพลังเสียง ถ้าบุดด้าเจ็ดวิญญาณตีค้องไม้อีกครั้งฮันเซนก็จะไม่สามารถทนได้อีก หมอนี่น่ารำคาญจริงๆ ฮันเซนใช้รองเท้าเขี้ยวกระต่ายวิ่งไปข้างหน้าต่อไป ตอนนี้ฮันเซนไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้ดังนั้นเขาจึงต้องวิ่งหนีต่อไปเรื่อยๆ บุดด้าเจ็ดวิญญาณสูญเสียพลังไปเรื่อยๆขณะที่ไล่ตามฮันเซน ซึ่งฮันเซนไม่คิดว่าบุดด้าเจ็ดวิญญาณจะสามารถทำแบบนั้นไปได้ตลอด ฉันจะรอให้นายเหนื่อยไปเอง ถ้าเป็นการแข่งขันเรื่องเรี่ยวแรงแล้วก็ฉันไม่มีทางแพ้ ฮันเซนกัดฟันและวิ่งต่อไป เขาคิดจะเอาชนะบุดด้าเจ็ดวิญญาณในด้านพละกำลัง บุดด้าเจ็ดวิญญาณก็คิดแบบเดียวกัน เขารู้ตัวว่าไม่สามารถฆ่าฮันเซนได้ดังนั้นเขาจึงเก็บแรงทั้งหมดไว้ใช้กับการวิ่งเพียงอย่างเดียว บุดด้าเจ็ดวิญญาณไม่คิดว่าฮันเซนจะคงความเร็วระดับนี้ไปได้ตลอด แถมถ้าฮันเซนยังคงวิ่งไปเรื่อยๆ เสียงสวรรค์ที่จะดังมากขึ้นจนเขาไม่สามารถทนต่อไปได้ ขณะที่บุดด้าเจ็ดวิญญาณมีวิชาจีโน่ของบุดด้าช่วยให้ต้านทานเสียงสวรรค์ได้ เขาจึงคิดว่าฮันเซนจะไม่สามารถทนมันได้นานกว่าเขา เมื่อเห็นว่าบุดด้าเจ็ดวิญญาณหยุดโจมตีฮันเซนก็ตัดสินใจจะยั่วยุมาอีกครั้ง ฮันเซนหวังว่าจะทำให้ศัตรูโมโหจนเริ่มโจมตีใส่เขาอีกครั้ง แต่บุดด้าเจ็ดวิญญาณไม่ได้พูดอะไร เขายังคงใช้สมาธิทั้งหมดไปกับการวิ่งไล่ฮันเซน ดวงตาของเขาดูเหมือนกับปีศาจขณะที่ร่างกายของเขาก็ปลดปล่อยออร่าที่น่ากลัวออกมา ขณะที่ฮันเซนวิ่งไปนั้นเขาก็เห็นคนกลุ่มหนึ่งอยู่ข้างหน้า และเมื่อเข้าไปใกล้เขาก็สังเกตเห็นว่ามันเป็นกลุ่มของหลัวจี้ ฮันเซนวิ่งไปหาหลัวจี้พร้อมกับตะโกน มิสเตอร์จี้ช่วยข้าด้วย บุดด้าเจ็ดวิญญาณต้องการจะฆ่าข้า เมื่อได้ยินเสียงฮันเซนสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป เขาตะโกนบอกคนอื่นๆ วิ่ง พวกเขาทุกคนวิ่งออกไปโดยไม่ลังเลลัวจี้ตะโกนด่าฮันเซนในใจ ไอเวรฮันเซนกำลังจะทำให้พวกเราถูกฆ่าลัวจี้เป็นคนฉลาด เมื่อเขาได้ยินสิ่งที่ฮันเซนตะโกนบอกเขาก็รู้ว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้น บุดด้าเจ็ดวิญญาณพยายามจะฆ่าลูกศิษย์ของราชินีแห่งมีด ซึ่งถ้าราชินีแห่งมีดรู้ถึงเรื่องนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างบุดด้าและรีเบสก็จะได้รับความเสียหาย ดังนั้นใครก็ตามที่เห็นบุดด้าจิตวิญญาณไล่ฆ่าฮันเซนก็อาจจะถูกฆ่าปิดปากลัวจี้วิ่งหนีสุดชีวิต แต่เมื่อเขาหันกลับมามองเขาก็เห็นว่าฮันเซนมาอยู่ข้างหลังเขาแล้วลัวจี้ไม่สามารถทิ้งห่างฮันเซนไปได้ลัวจี้ตะโกนฮันเซนพวกเราไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกัน ทำไมเจ้าต้องลากพวกเราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ฮันเซนคิด นายเองก็ทำกับฉันแบบเดียวกันในตอนที่อยู่ในสุสานปีศาจ นี่ถือเป็นผลกรรมที่นายก่อ ฮันเซนมีรองเท้าเขี้ยวกระต่ายอยู่ ดังนั้นเขาสามารถวิ่งได้รวดเร็วกว่ารัวจี้ เมื่อฮันเซนไล่ตามพวกเขาทันฮันเซนก็กระโดดข้ามหัวพวกเขาไป รัวจี้ไม่สามารถปล่อยให้ฮันเซนแซงไปได้ไม่อย่างนั้นบุดด้าเจ็ดวิญญาณก็จะมาถึงพวกเขาก่อน และรัวจี้กับคนของเขาก็จะถูกฆ่าตาย รัวจี้ตะโกน หยุดเขาเอาไว้ หลังจากนั้นรัวจี้ก็ชักมีดออกมาและพยายามจะฟันใส่ฮันเซน มีดของเขาเข้ามาหาฮันเซนราวกับปีศาจ เดมอนคนอื่นๆที่มากับรัวจี้ก็พยายามจะโจมตีใส่ฮันเซนเช่นกัน แต่พวกเขาไม่ได้ฝึกศาสตร์มารนภา การโจมตีของเขาจึงไม่ได้ใช้พลังมารนภา แต่เป็นวิชาจีโน่ประจำตัวของพวกเขา พวกเขาทุกคนล้วนเป็นระดับเอิญและยังมีมาคริสคนหนึ่งปะปนอยู่ด้วย การโจมตีของพวกเขาจึงเป็นอะไรที่ทรงพลัง ฮันเซนไม่ได้เคลื่อนไหวเพื่อหลบ ทั้งพลังมารนภาของรัวจี้และพลังของคนอื่นๆ โดนเข้าที่ร่างของฮันเซนเต็มๆ จนตัวของเขาระเบิดราวกับลูกโป่งน้ำ แต่หลังจากนั้นร่างกายของฮันเซนก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งเหนือหัวของพวกเขา ฮันเซนบินผ่านพวกเขาไปราวกับสายฟ้า ซึ่งที่พวกเขาโจมตีใส่เป็นแค่ร่างโคลนที่ฮันเซนสร้างขึ้นมาโดยใช้วิชาจันทรา แยกกันออกไป เมื่อรัวจี้รู้ตัวว่าไม่สามารถหยุดฮันเซนเอาไว้ได้ เขาก็ออกคำสั่งใหม่และให้เดมอนแต่ละคนวิ่งออกกันไปคนละทาง เมื่อฮันเซนได้เห็นการตอบสนองอันรวดเร็วของรัวจี้ ฮันเซนก็คิดว่าอีกฝ่ายเป็นอัจฉริยะคนหนึ่ง ฮันเซนหวังว่าพวกที่แยกกันออกไปจะช่วยซื้อเวลาให้เขาได้บ้าง พวกเขาทั้งหมดวิ่งออกไปคนละทาง ซึ่งทำให้บุดด้าเจ็ดวิญญาณไม่สามารถฆ่าพวกเขาได้ทุกคน ดังนั้นมันจึงไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไล่ตามพวกเขา เหมือนว่าบุดด้าเจ็ดวิญญาณตัดสินใจที่จะปล่อยพวกเขาไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปก็ทำให้ฮันเซนตกตะลึง บุดด้าเจ็ดวิญญาณส่องแสงสีทองออกมา ร่างกายของเขาเปลี่ยนเป็นสีทอง และขยายใหญ่ขึ้น3 เมตรในทุกทิศทาง แต่ละด้านของเขามีใบหน้าปรากฏขึ้นมา และร่างกายของเขาก็มีแขนงอกออกมาเพิ่มขึ้นอีก6แขน ตอนนี้เขามี8แขน4หน้า เขาเหมือนรูปปั้นที่แปลกประหลาด หมอนี่เป็นซีโนเจเนอิก สีหน้าของฮันเซนเปลี่ยนไป จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ